สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสรุปดราม่าเรื่องทรงผม box braids หรือเปียยาวแบบแอฟริกันของลิซ่า จาก MONEY' Exclusive Performance Video ที่ทำให้หลายๆคนไม่สบายใจ โดยกล่าวว่าเป็นการฉกฉวยทางวัฒนธรรม จนกลายเป็นประเด็นพูดถึงในโลกออนไลน์ โดยประเด็นเกิดขึ้นในงาน meeting fansign มีแฟนคลับคนหนึ่งได้ call sign กับลิซ่า และมีการพูดถึงว่ามีคนผิวดำบางคนไม่พอใจเกี่ยวกับทรงผมที่ใช้ เพราะทรงผมนี้เป็นประเด็นอ่อนไหว และถูกใช้อ้างเป็นสัญลักษณ์ของคนผิวสี แฟนคลับคนนี้พยายามเล่าให้ฟังอย่างตั้งใจ อธิบายเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ซึ่งแน่นอนว่าลิซ่านั้นก็ยินดีรับฟัง และขอให้ทีมงานขยายเวลา fansign เป็น หก นาที แต่เดิม fansign ควรจะเป็น เก้าสิบ วินาที จากประเด็นดังกล่าวลิซ่าได้ขอโทษและบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี แต่ฉันไม่ได้มีความตั้งใจแบบนั้น ฉันคิดแค่ว่าทรงผมนี้มันเจ๋งมากเลย และเหตุผลมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันเสียใจจริงๆ และฉันอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ฉันจะตรวจทานอย่างถี่ถ้วนกับทุกอย่าง และจะระมัดระวังให้มากขึ้นหลังจากนี้ และใช่ค่ะ ฉันเสียใจจริงๆนะ ขอบคุณที่บอกฉันเรื่องนี้ ฉันอยากบอกคุณและเพื่อนของคุณว่า ฉันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลย ขอบคุณนะคะ ในขณะเดียวกันเมื่อแฟนๆได้เห็นก็มีหลายคนเข้าไปให้กำลังใจ พร้อมชื่นชมในสปิริตของน้อง แถมบางคนยังบอกว่า คนผิวดำส่วนมากที่ได้ดูคลิปของลิซ่า เขาก็ยังดูตื่นเต้นและแฮปปี้ไปกับเพลงดี สำหรับประวัติอันยาวนานของทรงผมคอนโรนั้น ตามที่ทุกคนทราบกัน จนเกิดเป็นคำว่าการฉกฉวยวัฒนธรรม นั่นหมายถึงการนำบางส่วนหรือความรู้ดั้งเดิมของวัฒนธรรมนั้นๆมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต หรือนำมาใช้โดยไม่ได้สนใจถึงประวัติศาสตร์รากเหง้าของวัฒนธรรม เมื่อย้อนกลับไปทรงผมคอนโรเป็นสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนบางกลุ่ม จากนั้นการทำทรงผมทรงนี้ก็เพื่อชนชาติบางกลุ่มที่ผมหยิกฟู ก็ถักเปียเพื่อให้ใช้ชีวิตในประจำวันได้คล่องตัว แต่กลับถูกกดขี่จากคนบางกลุ่มว่าทรงผมนี้ไม่เรียบร้อย ทั้งๆที่ในช่วงหลังๆคนผิวขาวหรือคนเอเชียกลับทำได้แล้วมักได้รับความชื่นชม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องดูภาพรวมบริบทว่าบุคคลที่ทำผมทรงนี้เขาต้องการนำเสนออะไรมากกว่าจะจับผิดโดยไม่ได้ฟังเหตุผลซะก่อน และนี่ค่ะก็เป็นสรุปดราม่าเรื่องทรงผม box braids จาก MONEY' Exclusive Performance Video ส่วนตัวแอดมองว่าน้องลิซ่าทำถูกต้องแล้ว น้องรับฟังเข้าใจและขอโทษออกมาอย่างจริงใจ พร้อมจะแก้ไขเสมอ สิ่งนี้แหละที่ทำให้ใครๆต่างก็พร้อมสนับสนุนและรักในตัวน้องเสมอ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ